ว เตรียมกางเต็นท์ยูฮู ลืมอะไรหรือเปล่า
จะวางได้อะเนี่ยบอกต้องพับมั้ง
<coughs>
ได้ไหม พับอันหนึ่งเนี่ย
มีอะไรบ้างเนาะ
โอ้มาเป็นใหญ่ด้วยเหรอ ต้องพับอันหนึ่งมันงั้นไม่พอ
โอ้พับได้ด้วยดีจัง ไปที่ไหนกันนี่คะมากุเทศ
เออ อย่างนั้นเราจะได้นั่งเที่ยวได้
ฉะเชิงเทราจ้ะ
เหรอกางเต็นท์ใช่ไหม
สบาย
กางเต็นท์นอนจ้ะ
เออเดี๋ยวขับรถตาม ขับรถตามนะนั่นไงป้าปุ๊กอยู่บนรถนู้น <coughs> คุณป้า ยูฮู อุ้ยมาได้ไหมลูก
ได้
เที่ยวไหนคะคนสวย
จะไปสนามชัยเขตค่ะ ไปบ้านผู้หมวด
ไอ้อู๊ดมันจดไว้ยัง
ไปบ้านผู้หมวดเหรอโอ้ กางเต็นท์ไหม
คุณนิ่มดูไอ้
อาจจะซุกหัวนอน
ที่จดไอ้อู๊ดจดไว้ยังไง
จดแล้ว
ซุกหัวนอนใครว่างก็ซุกไปจ้ะ
<laughs> เอาทีมงาน หน้าเดิมคนเก่าหน้าเดิมนะคะ
ใครวะ นั่นแหละคนเยี่ยวบ่อยแล้วข้างหลัง
คนเก่าหน้าเดิม นี่ค่ะคนนี้ยิ่งสุดยอดค่ะดูสีผมสิคะ ค่ะอันนู้นสาวงามประกวดชนะเลิศนะคะ สาวงาม
ขอจองหลังนะคะ
ประก วดชนะนะคะสาวงามตาลำไยค่ะเลิศค่ะ
เดี๋ยว
อ่า
ได้แล้ว
อ้าว ไปเลยขาดใครอ๋อขาดข้างหน้า
มาขอทาน
ฮะ
โน่นนะอย่าลืมเยอะแยะเลย
เอาที่ยังไม่กินเอาวางล่างก่อนไอ้ที่จะหยิบง่ายไง
เดี๋ยวขับรถตามไป ทีมงานออกไปก่อน
ไปด้วยเหรอ
ไปเดี๋ยวขับรถตามไปพอดีญาติจะมาจากเดนมาร์กไงเขานัดกินอาหารน้องสาวเขา
อ๋อ
น้องสาวคุณวัดเขา
โอเคครับ
เดี๋ยวจะบอกให้ไหลอยู่แบบเซอร์ไพรส์ดีไหม
ดี
เนาะ เขายังไม่ บอกพิกัดมาว่าร้านอาหารที่ไหน เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ โอ้เสบียงแน่นหนา แน่นหนาอบอุ่น ว้าว
วันนี้ขอเป็น
แน่นหนาอบอุ่น
นางพญาผึ้งนะ
<laughs> จองเบาะหลังด้วย
ไม่อยู่กับใครอยู่คนเดียว
อันนี้อย่าลืมนะเนี่ยอันนี้
จองเบาะหลังด้วยสวัสดีลูกทำงานละ
อ๋ออันนี้อย่าลืม
ไป อย่าบอกป้านะว่าเดินอ่ะ เออดีลูก ออกกำลังกายไปในตัว
ก็หนูไม่อายแล้วกันหนูไม่ไหวอ่ะ
<laughs> หนูไม่อายแล้ว
ใช่
ป้าปุ๊กนั่งข้างหลังปล่อยเต็มที่เลยปล่อยให้ไหลไปข้างหน้าเลย
สบายเลย
จ้า
แต่เดี๋ยวก็
มีกระเป๋าอีกกระเป๋านึงยังไง
กระเป๋าป้าปูอย่าลืมนะ
ค่ะ ทีมงานขึ้นรถแล้วอ้าวหนูเข้าใจว่ายายยังไม่ได้อาบน้ำ เหรอ เนี่ยสาวงามนะโปรดดูสีผมนะคะจ้าไปจ้า80เท่านั้นเองค่ะโอ้ yes no โอเคป้าดลูกค่ะหลานสาวลินป้าดเบาได้เบานะวิวันนี้เบาได้เบานะอย่าหนักนะกรึบกรึบ อย่าหนักนะ <laughs> เที่ยวได้เที่ยวเด้อพี่น้องเที่ยวได้เที่ยวอย่าล่อให้ไปบ่ได้เที่ยวมวนเนี่ย80กว่าแล้วเนี่ยค่ะดูสิเนี่ยโอ้โห
ท็อปอยู่นี่มีท็อป
เนี่ย นะ เอาเชิญขึ้นเลยนะคะ
ไอ้ท็อปมานั่งข้างหน้าดิ
เอาท็อป
บอกทาง
ตรวจสอบเส้นทาง bye bye
เดี๋ยวนะบอกมีที่วางบอก
โอ้ยังมีอีกเยอะอาหารทะเล อาหารทะเล
วางตรงไหนวะ
กุ้งหอยปูปลา อย่าลืมเช็คคนนะท็อป <coughs> ท็อป อย่าลืมเช็คคนนะรุ่นนี้ลืมมั่งก็ได้นะลืมไว้สวนก็ได้นะรุ่นนี้ โอเค พร้อมไหม พร้อมไหม
อ้วนแสดงอ้วนมาแล้วเหรอ
ว่าแม่ ไปเลยแต่ไปรับแม่รับมันไปรับเนี่ย
เอาไปครับ
พร้อมแล้ว
เอาอยู่ดิ
bye bye
บอกให้ตัด
มา
bye bye ด้วยท็อปพร้อมยัง bye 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 พลขับเดินไปแล้วนะครับพลขับเดินไปแล้ว bye bye เดี๋ยวตามไปนะคะ
ไอ้ลินน่ะเด็ก เอามึงไม่ต้องบอก
เดี๋ยวไปรับตรงโน้นอีก
ครับ
4 คน
สี่ท่าน
ไปเดินทางปลอดภัย
อยู่ตรงไหนอยู่ไหน
ไปรับโอ้ยอ่ะ
สนุกสนาน ว้าว
ก็น้ำแข็งไม่มีเนาะ
ไม่ลืมอะไรนะ